สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ช่วงบ่ายจะบ่ายสามแล้วท่านผู้ชม นะครับพา เอฟ ซี มื้อนี้เดินทาง นะครับมื้อนี้เป็นบุญบ้านบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมมื้อนี้มื้อกินข้าวปุ้นมื้อกินลาบ นะครับพอกันตอนเย็นเด้อท่านผู้ชมเด้อไปกินข้าวปุ้นนำกัน <laughs> ไปกินลาบผู้ใดอยู่ไกลท่านผู้ชมเอา นะครับพา เอฟ ซี ครับมื้อนี้มาหาพ่อเมืองลาว นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระทามกันเข้ามาหลาย งวดที่ผ่านมานะครับ ลงให้ เอฟ ซี พ่อเพิ่นฝัน อ่าลูกไส้เอาเนื้อมาให้โลละร้อยนะครับเขียนให้ เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองตัวไม่ได้ตัดให้นะครับท่านผู้ชม อ่า เอาพามาหาพ่อนะครับพ่อจะฝันต่องวดบ่นะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อได้เป็น แนวทางหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลหาลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม ปาดมาหาพ่อ ท่านผู้ชมเห็นหยังบ่นี่ นะครับ สองหกศูนย์ศูนย์ บ่ใส่พ่อด้วยนี่ท่านผู้ชม พ่อเป็นพ่อออกคำวัดอยู่นี่แหละนะครับ อยู่วัด คู่บานี่แหละครับท่านผู้ชมพ่อเป็นกระทำความสะอาด นะครับมีหยังพังหรือสาเหตุนั่นเหตุนี่นะครับหญ้าเยอะนะครับพ่อเพิ่นก็เสีย <laughs> ทำความสะอาดพุ่นได้ยินแต่เสียง อยู่พุ่นละ มาหาพ่อมันเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหลังคาให้พระฤาษี ปู่ฤาษี <laughs> พ่อเพิ่นเฮ็ดหลังคาให้ปู่ฤาษี พ่อเพิ่นอยู่กับปู่ยังไงนะท่านผู้ชม เออ เอาเสียงเจ้าเจ้าอยู่นะครับเขาไปหาพ่อเมืองลาวนำกัน นะครับคู่บาก็ให้หกสามหกสี่ออกหกสองท่านผู้ชม อันนี้ก็ละครั้งที่อ่าคุณป้านะครับเพิ่น มาถวายครู่บา นะครับ เอาพ่อมาทั้งผีก็ได้พ่อเพราะปูเพิ่นอยู่นั่นห้ามไปติดปูเพิ่น <laughs> ทั้งพุ่นไอ้ยืนว่าอยู่พุ่นพ่อเอา นะครับ เป็นจังไหนเนาะกราบนมัสการครับปู ครับมี นะตัวไหนบ่ปู
โอ้ โอ้แม่นคือจะรถเด้อ
ปูปูมาจำปูมาจำอยู่นี่บ่ปู
บ่แล้วมาพักนำเพิ่น
มาพักน้ำ
แม่น
โอ้มาพัก
ปูมาพักน้ำพระครูบาบ่ค่ะ
เอาเอา โอ
แม่นแม่น
้ อ่าปูมาอยู่ใหม่ธรรมชมสาธุฝันเอาแม่นๆเลยเด้อปูเด้อ
ถ้ามันถ้ามันแม่นคือจะรถแล้ว
ครับ <laughs> เอาแม่นๆปูเออแต่ว่ากุดนี่เพิ่นคือว่ากุดนี่เฮี้ยนเทละปู
หยัง
<laughs> เอาท่านผู้ชม อันนี้
บ่ได้มารบกวนเพิ่นเด้
เอ่อพ่อเพิ่นเฮ็ดหลังคาให้ปู่ฤาษีแล้วแล้วโอ้สาธุเด้อปู่เด้อปู่เด้อ
นี่แหละอยากมาฆ่าพ่อน่ะ
อืม
โอ้นี่บ่
แล้ววัด ผู้ใดไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่มา
อืม อืม
พ่อเลยนั่งนบอยู่
ปู่ฤาษี
อ่ะ
นี่ มาซองมาเอาเจ้าเองที่ว่าท่านนี่
อ่ะสวัสดีครับพ่อ
ก็เลยนั่งคุยกัน
เอาท่านผู้ชมมาหาพ่อพ่อเพิ่นก็มีของฝากของตอนตลอดงวดที่แล้วก็
เอาไม่ส่ง
ฝันแม่นอยู่เนาะพ่อเนาะบ่าวเฒ่า เอฟ ซี ก็ว่า ก็มีน้ำใจไม่ให้พ่อตลอดที่ท่านผู้ชมเด้อบ่าวเฒ่ากับบ่โชคบ่หมานดอกพ่อแต่ว่าเอานะครับ
เออเอาเอาอยู่ดีมีแห้งเลยทุกผู้ทุกคนแฟนคลับหมู่นั่นละ
น้ำใจพ่อขอบคุณครับพ่อบ่ต้อง เอ่อบ่ต้องไหวลูกไหวหลานดอกน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
เอากันธรรมดา
เอางวดที่แล้ว นี่เอาพ่อจับไว้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะขีดให้อย่าฝ้าวเด้ออย่าฝ้าวจับขึ้นเอาว่างจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน นะครับเห็นบ่ หนึ่งศูนย์ศูนย์พ่อเพิ่นฝันว่าลูกไส้เอาเนื้อมาให้ราคาไอ้ โลละร้อยนี่ โอ้
เสียดายนะพ่อไม่ได้ตัดให้เนาะ
บ่ได้ตัดให้เอฟ
บ่ได้ตัดเลยเนาะ
ซี
ค่ะ
อืม
เอาพ่อบาทนี่เอาโซ่เพิ่นจักหน่อย เออเห็นบ่พี่น้องหนึ่งศูนย์ศูนย์ พ่อเมืองลาว <laughs> นี่ บ่าวเฒ่าตัดแต่แปดหกหกศูนย์แปดสองให้ ตัวนี้ เขียนให้แต่สามตัว นี่ท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม หนึ่งศูนย์ศูนย์พ่อหันหน้าไปพี่พ่ออืม อ่านี่ <laughs>
อยู่สารคามโทรมาทุกวันเงินยามเจ้า เดียวเลขน้ำเบาเท่ามัดเข้าบัดข่อยมันไม่ได้ซื้อบ่ตามบ่
เออ เอา
ตาม
ทะเบียนรถพ่อป่ะนะสองหกศูนย์ศูนย์
สองหกศูนย์ศูนย์นะยังว่าเพิ่นว่าให้ไปส่งทั้งผู้
เออ
มือเฮ็ดแล้วแล้วนั่นพ่อฝันนั่น
เออ
ทางก็ยากยากที่แรกที่ขาพ่อเด้พ่อเลยโนบอย่าขาผู้ขาถอ
เออ อืม อืม ปูฤาษีนี่บ่
จักแม่นไผแล้ว
เพิ่นมาจังได
ผมยาวๆถือดาบ
อืม อืม
แม่นผู้ใดไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้พ่อมาเฮ็ดหลังคาให้เพิ่น
แม่น ผู้ใดควงหน้ากูจะขาให้เรียบ
อืม
พ่อก็เลยนั่งนบโอ้ยอย่าขาผู้ขาถอนมาซองเบิ่งอ่ะเอ้าเจ้าเองตี้ว่าซั่นนี่เพิ่นว่า
อืม เออ เออ
เจ้าเองตี้น่ะนั่งคุยกันกับเพิ่นเด้
เออ เออ
ไปไปส่งแนวซั่นนี่
เออ
ส่งใส่ทั้งผู้
อืม
เอารถเจ้าไป
เออ
ไปขี่ตมว่าซั่นทางก็ยากบ่ล่มเด้
อืม
พ่อซ่อนขี่ไปได้ไปฮอดแล้วเอาลงใส่บ่บ่ลงขอยจากเมื่อน้ำเจ้าคือเก่า <laughs> กลับลงมากับศูนย์ศูนย์
อืม อื ม สองหกศูนย์ศูนย์ปาด
สองหกศูนย์ศูนย์
เข้าทั้งล่างทั้งบนเลย
เออ
ทั้งล่างทั้งบน ลูกชายว่าอีพ่อเจ้าขี่รถจังไหนเจ้าคือฝันเกี่ยวเจ้าของบอกว่าเป็นเลขพ่อนั่น
เออ เออ อืม
บอกไปแล้วพ่อลืมไปรถเด้
งวดนี้เลยพ่อฝันไป
งวดนี้ไอ้มื้อวานนี่
อืม
พ่อฝันเห็นผู้เฒ่า
ฝันขึ้นวันไหนพ่อบ่แม่นวันพระแมันบ่
วันพระ
วันพระ
วันพระนั่นแล้วล่ะ
วันพระเลยบ่
หมู่บ้านวันพระเด้
โอ
แมน้
ค่ะวันออกพรรษาด้วย
วันพระ
อืม
มันบ่พ่อ
มันออกพรรษามาล่ะ
อืม อืม
พ่อเลยว่าปูมา ผ้าขาวมาแต่ลาวบ่ขับสิบล้อ
อืม เออ
อืม
มาจอดอยู่ข้างเฮือนหั่น
อืม
มาแล้วละนั่นเลยมันยังพ่อใหญ่
อืม
เจ้าเทียนไหมพ่อใหญ่หาคู่เสียให้ตัวได้บัดนี้พ่อท่านนี่
อืม ครับ
อืม
จะให้ตัวบัดนี้นะ
ครับ
ดอกไม้เด้เทียนคือใต้แล้วพ่อวางสิ
อืม
ใต้แล้วก็เอามา
อืม
ดอกไม้พ่อสิหาใส่ให้
ครับ
วางสิ
อืม
อืมค่ะ
พ่อใหญ่มากับพ่อใหญ่ขี่อย่างมาอ้ำบ่เห็นที่นั่น
อืม
รถสิบล้อสิบล้อทึบเด้
เพิ่นขี่รถ ขี่รถสิบล้อมาเลยบ่
สิบล้อขับมาเองใส่แตงตัวใส่เกิบหนัง
อืม อืม
อืม
บ้านเลขที่สิบ มองไปจอดรถอยู่หันจอดในงานเขาเลืย
อืม อ ม
อืม
บ้านเลขที่สิบ
ไปจอดในบ้านเลขที่สิบ
แม่น <laughs> ผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่า บนปูบนปูเพิ่นมาจากเมืองลาวหรอบ่
กะจังว่า
เออพ่อเพิ่นขี่สิบล้อมา
บ้านนี้ปูแปรกัดเบ้าได้บ้านนี้
เออ
เมียตู้อ่ำนะแล้วก็ สิแปดสิบแล้วเนาะแล้วว่าทุกกว้างจะตีความฝันเนี่ยคอยแน่
เออ อืม
เออปูเพิ่นว่าจังซี่เราได้สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดพรรษาละ
ครับ
เพิ่นว่าโอ้เพิ่นมาได้ได้ว่าซั่นนี่
อืม
น้ำแซ่บกว่าเก่าเด้อ ให้ให้แต่ซุ่มอยู่วัดไอ้ซิม
อืม อืม
น้ำบ่เค็มเพิ่นมาแล้ว
อืม
อืม
ว่าซั่นนี่เอ้าก็คือชวนมันมานํกันบ่
เออ
วัดป่าก็เพิ่นเชื่อมกัน
ออกพรรษาเลยนะพ่อ
อ๋อค่ะ
ออกพรรษาล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือ
เพิ่นมาแล้วแม่นบ่ค่ะพ่อ
จังว่าเทียนเอามาบอกให้พ่อเอาเทียนมา
เดี๋ยวมือ มือใดล่ะ จังให้พ่อมาจุดขอปูปลาขาว ขอลาพัฒนาน้ำปูอืม
บัดนี้ดอกไม้พ่อ ใหญ่สิหาใส่เอง
อืม
ให้ตัวแต่เทียนมาเทียนบัด จุดบ่ทอกันเด้เรียงเรียงคือจังซี่ล่ะอันมันใหม่แน่บ่ทันใหม่แน่น่ะนะ
อืม ปูเพิ่นบอกให้เอาเทียนมาจากครูกับพ่อ
หาคู่
หาครู
หาคู่เทียนเหลือง
อ่าให้เอาเทียนมาหาครูบอกพ่อน่ะ
พ่อก็นับให้อย่างดี จุดจุดแล้วก็มีได้หลายพ่อใหญ่
อ่า
จุดกระยามันนั่นดอกไม้เดี๋ยวพ่อสิหาเองของท่านนี่
อืม ขี่รถสิบล้อมาพร้อม
ที่รถสิบล้อ
ไปจอดอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่สิบ
บ้านเลขที่สิบแต่ว่าบ่เห็นทะเบียนรถเป็นบ่พ่อ
บ่พ่อบ่เห็น
อืม
แต่ว่าหันหัวไปตะเวน ตกหันก้นออกมาทางตะเวนออกแต่ว่าพ่อไม่ได้เบิ่งทะเบียน
อืม อ่า เออ
ห้องมือพ่อก็นอนก็บ่หลับ
มักตัวใดล่ะพ่อ
พ่อมาตีไอ้ เก้า หนึ่งศูนย์บัดนี้พ่อ
เก้าหนึ่งศูนย์
พ่อก็เลยมาเสียงเมื่อคืนนี่
อืม อืม
บัดนี้พ่อไปบ้านข้อเมื่อวานเนี่ยเขากบให้สี่ตัว
อืม ครับ อืม
พ่อก็มานั่ง <coughs> สวดมนต์พ่อก็มานั่ง
อืม อืม
คันสิแม่นเก้าหนึ่งศูนย์เนี่ยก็ขอให้ผู้ขาด ฝันได้ของได้อย่างเด็กน้อยหักยางมาลักเอากบเขากบให้พ่อสี่ตัว
อืม อืม ครับ
เฮียไปตัวหนึ่งยายคำมันงืดเลย
อืม อืม
มัดผ่าแยงใน
อืม
โคกใหญ่เป่งไว้
อืม
คอยนับเบิ่งกบสี่ตัวก็มีสามตัวเท่ามือเศร้านี่
อ่าอืม
เอาอีลามึงจะกบพ่อใหญ่ไปใส่ หาก็หัดเบามันมาสามสี่หาคนถือกบพ่อไป
ครับ อืม อืม
สิไปใส่ไปบ้านจำปา
อืม
<laughs> มาลักกบกูจังได
อืม
มันบ่อยากตายพ่อยังบ่
อืม
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์พ่อตีนะ
เอา
บัตรที่สิบเป็นแล้วล่ะ
บ้านเลขที่สิบ
เออ
เอาเพิ่นคือว่าให้เอาดอกไม้มาหาครูจะบ่มีหาบ่พ่อ
จากแล้วมันมันบ้านเล็กที่ <laughs> นั่นพ่อเล็กตีตัวนั้นก้อนน่ะนะเท่านั้นแล้ว
อ่า อ่า ตัวเดียวหางเดียว
ห่างเดียวเท่านั้น
บ่มีตัวอื่นบ่พ่อ
บ่
เอา อืม
แล้วเด็กน้อยมาลักกบนี่พ่อบ่เอาบ่
บ้านกับพ่อมาเสี่ยงเนี่ยฝันเล็กน้อยมาลักกบกับเฮียอีหลี
อืม
กบสี่ตัวเหลือสาม
เพิ่นเพิ่นบอกคือว่าบอกให้เอาดอกไม้มาหาจะบ่มีหาบ่พ่อ
ดอกไม้เพิ่นสิเอามาเอง แต่ว่าแต่เทียนมาหาครู
เทียนไหม อ่านั่นแหละครับผม
เดี๋ยวเพิ่นเสียดให้เพิ่นว่าสิแหม
เออ ผู้เฒ่าเป็นบ่ครับ
ผู้เฒ่าเสียดให้โต
อืม
ให้โตจัดการมาเลยเทียน
ผมว่ามีเก่ามีหาท่านผู้ชม
กะจังว่านี่แหละ
เออ
<laughs> จะหาเก้า
เก้าหายังนะพ่อ
เก้าหา
พ่อมักเก้าหายังมักบ่
บ้านเลขที่เขาเด้
อืม
บ้านเลขที่สิบนั่น
อืม
ไปจอดคักจอดแน่เนาะพ่อเห็นคักนาบเทียนเนี่ยคักอีหลีนี่มือวันพระสำแหน
ครับ อืม อืม
อืม
อืม
เอากูกูก็ฝันลายบ่
อ่า เอาตัวไหนเก้าหายังนะพ่อ
ฮะ
ถ้าสามตัวพ่อมักเก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
เพิ่นบอกมีหาเด้พ่อ จะหาหยัง
หาเพิ่นบังเนาะ
อืม จะหาหยัง
หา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 เพิ่นบังหาหา
เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นมาผู้เดียวบ่
หาหนึ่งศูนย์ไปจังสันนะ หาตัวเก่าคือตะกี้น่ะหาหนึ่
บ่พ่อเพิ่นมาผู้เดียวบ่
ง มีแต่ว่านั่งอยู่ไกลผู้นั้น บ่ปากมีแต่เพิ่นนั่นล่ะเว้านำพ่อ
อืม อืมมีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่า
อืม
ป้าดพ่อใหญ่คือแต่งตัวเท่แท้ใส่เกือบหนังคัดทีวี
จะกันตัวใดไว้เพิ่นพ่อจะกันตัวใดไว้เพิ่น จะกันตัวใดไว้ให้
กันติ
เก้าหาหยัง
ทั้งเก้าห้าศูนย์
มาเก้าหาศูนย์
แม่น
อืม
ว่าอาจารย์วุฒิวัดรถเลขอยู่ในรถเจ้าเราพญากวางสิยังคือเก่าบ่หกศูนย์กับสองหกเราบอกเมื่อเช้านี่
โอ้
สิในรถเจ้านี้ละบ่หนีไปใส่หวยสนุกสิยังดูเด้
<laughs> เดี๋ยวมาตกเก้าเลยบ่ อืม อืม
พ่อผัดฝันว่าไอ้ รถไปเหยียบเขาผันหมุกอยู่ในท้องรถพ่อพ่อไปจมออกเขาบอกเรื่องพ่อ
อืม อืม อืม
เมียมันไปนั่งเฝ้า
แต่ว่าถ้าเบ้าเฒ่าตีให้พ่อเพิ่นเบ้าเฒ่าจะตีเก้าหาหนึ่งได้อท่านผู้ชม
เก้าหาหนึ่ง
แม่นเพราะว่าผู้เฒ่า เพิ่นมาคือว่าพ่อเพิ่นเห็นคักคือว่าผู้เฒ่ามาผู้หนึ่ง ผู้เฒ่าบอกเอาเทียนมาหาครู
อ่าครู
อ่า
ดอกไม้เพิ่นสิหาเอง
แต่ว่าพ่อเพิ่นมักตัวเดียวได้อท่านผู้ชมเด้อพ่อเพิ่นมักเก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
กับร่องเก้าหาศูนย์
แม่น
อืม แต่ว่าถ้าถ้าหางเดียวเอาเก้าหนึ่งศูนย์เอาไปพ่อไปเตียงปุ่นนะปูเพิ่นเก็บของ
เก้าหนึ่งศูนย์ <laughs> ว่าจะเก็บขึ้นซอย
เก็บ อ่า ปูปูเพิ่นมาอ่าพัก
คักบัวสาดใบไม้ก็ล้นคัก
นี่แหละจึงจะถามมาหาปูท่านผู้ชมปูเพิ่นมา จำอยู่นี่นำมาพัก อ่า
โอ้หนักเติบเลยนี่
หามาไม่หาฝันแม่นเด้อปูเด้อหาฝัน
เอาแม่นๆนะเจ้าค่ะปู่
<laughs> ปูยกของกินเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชม <coughs> งวดที่แล้วนี่หนึ่งศูนย์ศูนย์อ่าเดี๋ยวเบาเท่าเขียนก่อนครับสองตัวอันนี้เบาเท่าเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ พอเน้นคือเก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
อ่าถ้าปูบังเก้าหาจะเป็นเก้าหาศูนย์
แมน
อ่าเอา อันนี้บ้าวเท่าตีให้ได้อท่านผู้ชมเด้อเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
ผู้เฒ่า นะครับบอกพ่อเพิ่นว่าเอาเทียนมาหาครู
เทียนหาครู
หาครูก็เป็นสิบนี่เนาะตรงกันเนาะเนาะพอเนาะ
เป็นสิบ นั่นแหละพ่อก็วางใส่
แต่ว่าอันนี้บ้าวเฒ่าตีให้ดอกท่านผู้ชมเก้าห้าหนึ่งนะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นเน้น
บ้านเลขที่กับบ้านเลขที่สิบบาทนี่พ่อเว้านั่น
เก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เน้นเลยบอกว่าหนึ่งศูนย์นี่
เน้นเลย
เก้าศูนย์นี่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ตัดเป็นตัวร่องนะพ่อเนาะแค่นี้อ่า
เพราะว่าเนี่ยแม่หมูอันเดียธาตุเพิ่นน่ะพ่อมากวาดให้คู่
กับ
อ
มือคู่มือมากืวาดให้ผู้ไว้เงี้ยนหม่องรถสิบล้อจอดนี่
ม อืม
โอ้ค่ะ
พ่อมากวาดให้ธาตุเพิ่นพ่อพ่อกวาดให้
เอา แต่ว่าบ่แน่ดิ
โอ้
พ่อเก้าหานี่มักบ่
เก้าหากับ
แต่พอเน้นคือเน้นเก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งศูนย์หางเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อพอเน้นคักๆคือหนึ่งศูนย์
แม่น แม่นเก้าหนึ่งศูนย์มากตัวนี้
มักตัวนี้
อืมค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืม วันจันทร์ที่ยี่ ยี่สิบเอ็ดบ่
จ้ะจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด
มื้อนี้สิบมื้อนี้สิบเก้านำมือวันอาทิตย์ยี่
แม่นค่ะ ประทาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะ
ผู้ใดมัก ไปไปพาไปเพื่อนบ้าน
ฮะ ฮะพ่อว่าฮะเพิ่นมาบ่ยังว่า
อ่า เอานี่งวดที่แล้วท่านผู้ชม
ครับสิบล้อมา
ค่ะ
งวดที่แล้วบ่ได้ตัดให้ศูนย์ศูนย์เห็นบ่ หนึ่งศูนย์ศูนย์บ่ได้ตัดให้ของพ่อความฝันพ่อฝันว่าลูกชายเอาเนื้อมาให้ นับโลละร้อย บ่าวเฒ่ามาย้ำให้อยู่เด้แต่ว่าก็บ่ได้ตัดให้ อันนี้คือพ่อเพิ่นหางเดียวคือเก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าห้าศูนย์นี่เพิ่นว่าหาปูเพิ่นบัง ปูเพิ่นว่าผู้เฒ่าบอกว่าเอาเทียนมาหาครูพอแล้วว่าถ้าเป็นเก้ากับเก้า เก้าห้าศูนย์อันนี้เก้าห้าหนึ่งบ่าวเฒ่า อันนี้บ่าวเฒ่าตีให้นะครับพอเพิ่นเน้นขึ้นหนึ่งศูนย์นะพอเนาะ
แม่น
เก้าศูนย์นี่มักบ่
เก้าศูนย์บ่ขึ้นปานใดเด้
บ่ขึ้นมักเก้าหนึ่งนี่เด้
เก้าหนึ่งนั่นก็มัก
มักอยู่พอเน้นคักๆขึ้นหนึ่งศูนย์
เพราะว่าเด็กน้อยมาลักกบ
อ่า
จับกบไปนางจุจะจุจะเอาอีลามึงลักกบพ่อใหญ่ไปเฮ็ดหยัง
อ่า อ่า
มิเฮียอีหลียายว่าเท่ากบสี่ตัวคือมีสามแล้วว่า
อ่า อ่า
มัดเต็งดีแท้
อ่า
เขาให้ว่าให้เจ้าให้ไปยาคำออมไปวัดเด้อ
อืม
<laughs> มันบ่จากตายบ่ <laughs> จังว่า
ค่ะ
เออ เอานะครับ
เพิ่นเว้าบ่เศร้าจูอยู่วัดมื้อเช้านี่โอ้ยมันบ่จากตายบ่คือยายคำเลย
อ่าท่านผู้ชมนะครับขอบคุณพ่อเมืองลาวนะพอเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับผม อ่าเอานะครับหามักน้ำพ่อก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อพ่อเพิ่นเน้นหางเดียวคือ เก้าเห็นก็พ่อ
เก้าหนึ่งศูนย์
หางเดียวเก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ไอ้เก้าหนึ่งศูนย์นี่เบ้าเท่าถามพ่อสิดอกเพราะว่าปูเพิ่นให้เอาดอกไม้เอาเทียนมาหาครู
หาคู่
หาเพิ่นบังไว้นะพ่อเนาะ
มันเป็นสิบเลยได้หาคู่บ้านในที่กับบ้านในที่สิบ
อ่าก็เป็น เออ
พ่อก็เอาเพิ่นเก้าไซบาทนี่
เอา พอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆจะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ใกล้ๆจะพามาหาปู
ค่ะ
ครับ
ค่ะให้ได้โชคในบางกัน
ปูมาอยู่ไหมนี่ท่านผู้ชมปูมาปูมาพักชั่วคราว หาปูได้โชคเนาะ
หาเพิ่นโชค
อ่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ